ผมนายเริงณรงค์เวชกามานะผู้รับเหมาช่วงทำงานจราจรทั่วไป วันนี้ผมมารับหมุดโซลาร์เซลล์สะท้อนแสงซึ่งเป็นสเปคของทางหน่วยงานที่เขาออกแบบมา คล้ายๆจะล็อกสเปคเป็นร้านไทยจราจรโดยเฉพาะเลยนะครับ มีเจ้าเดียว เป็นงานหน่วยงานราชการ แล้วก็พอดีเป็นหน่วยงานหนึ่งไหมเขาออกในแบบแล้วก็ล็อกออกมาเห็นข้างล่างเลยนะเป็น ไทยจราจร ทีนี้พอเขาทำตัวนี้แล้วเขาส่งเป็นถนนสวยงามจังหวัดเลย ผมเจาะดูจากไอ้นี่เลยครับจาก Facebook เลยครับ ผมรับงานทั่วไป ผมก็ต้องดูคือร้านค้าที่มีของที่ได้คุณภาพ แล้วก็ราคาต้องไปกันได้ด้วยก็ซื้อของหลายแห่งแต่สุดท้ายก็น่าจะมาจบที่เป็นลูกค้าประจำของไทยจราจรนี่แหละครับ ของไทยจราจรนี่ถ้าดูจากเริ่มแรกจริงๆนี่ผมก็ไม่เชื่อนะว่า เขาจะมีของหลากหลายแบบนี้คือ ผมคิดว่าเป็น universal มีหมดครบหมดทุกอย่างครบหมดทุกอย่างแล้วก็ เขามีการทดสอบก่อนส่งของส่งอะไรแล้วก็ เอาไปใช้ติดตั้งที่หน้างานก็ยังไม่เจอปัญหาอะไร
ถ้าคุณไม่อยากพลาดเคล็ดลับ และบริการร้านไทยจราจร สามารถคลิกลิงก์ใต้โพสต์นี้ได้เลยนะคะ